ไปดูเรื่องราวนี้กันค่ะ เจอตัวแล้วนะคะสำหรับ สอง นักศึกษาสาวค่ะ ช่วยเก็บถ้วยชามร้านชาบู หลังเจ้าของร้านประกาศตามหานะคะ ล่าสุดได้ชาบูชุดใหญ่กลับไปรับประทานที่บ้านหนึ่งอิ่มกันเลยค่ะ ความคืบหน้ากรณี สอง นักศึกษานะคะของวิทยาลัยการอาชีพพิมายอำเภอพิมายค่ะ เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดหน้าร้านชาบู ชื่อว่าร้านชาบูโคขุนอำเภอพิมายก่อนที่ทั้งคู่จะได้ช่วยกันเก็บถ้วยเก็บชามที่หล่นกระจัดกระจายอยู่หน้าร้าน หลังเก็บเสร็จทั้งคู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยนะคะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยจึงได้นำคลิปวิดีโอดังกล่าวออกมาโพสต์ชื่นชม แล้วก็ประกาศตามหาสองนักศึกษาสาวดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณ ล่าสุดนะคะ นางสาวนันทพัฒน์ปรัชญานิธิพันธ์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านโคขุนพิมายไทยวากิว เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนำคลิปภาพดังกล่าวโพสต์ลงโซเชียลเพื่อชื่นชมแล้วก็ประกาศหาสองนักศึกษาสาวดังกล่าว ให้กลับมาที่ร้านหน่อยเพื่อต้องการจะกล่าวขอบคุณค่ะ ล่าสุดนะคะ เจอตัวน้องทั้งสองคนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คนแรกชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์ศรีสวัสดิ์เป็นนักศึกษาปวชชั้นปีที่สามของวิทยาลัยเทคนิคพิมายแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะและนางสาววิชาดาแสงหานนะคะ ก็เป็นนักศึกษาปวช ชั้นปีที่สาม วิทยาลัยเทคนิคพิมายแผนกเดียวกันนะคะ โดยทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาที่ร้านตามที่เป็นข่าวไปนะคะ หลังได้พบกับทางเจ้าของร้านแล้วทั้งคู่ดีใจมาก ทั้งคู่บอกว่าต้องการช่วยทางร้านเก็บถ้วยชามที่หล่นลงพื้นไว้ให้กับทางร้าน ก็ไม่คิดว่าทางร้านเนี่ยจะประกาศตามหา เพราะทั้งคู่บอกว่าไม่อยากปล่อยผ่าน เพราะว่าถ้วยชามเนี่ยมันกระจัดกระจาย จึงอยากช่วยเก็บกลัวว่าจะมีรถวิ่งมาเหยียบได้รับความเสียหายนะคะ ซึ่งทางเจ้าของร้านนะคะก็มอบชาบูให้กับน้องทั้งคู่เนี่ยนะคะ ไปรับประทานที่บ้านชุดใหญ่ หลังทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าหนูต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านไม่มีเวลามานั่งกินที่นี่นะคะ ทางเจ้าของร้านก็ให้เป็นของขวัญกลับไปค่ะหนึ่งอิ่มเลยอิ่มจุๆเลยนะคะอ่ะนี่แหละค่ะก็ต้องชื่นชมนะคะน้องๆอ่ะพูดอีกครั้งนะคะ น้องๆนักศึกษาปวชนะคะ วิทยาลัยเทคนิคพิมายค่ะ